สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ KINGCJ Channel ครับวันนี้อยู่กับเกม LOL Wild Rift นะครับผมมาดูกันว่าวันนี้ผมจะเล่นตัวละครอะไร แล้วก็จะสามารถเก็บชัยชนะได้หรือเปล่า คอนเซปต์เดิมเหมือนเดิมเป๊ะๆนะฮะไปลุยกันเลยครับ โอเคครับผมมาเร็วกว่าที่คิดฮะเล่นตัวไหนดีครับผมยาสึโอะก็มีดูตัวยิงไกลก่อนเลยฮะมีอาร์เชอร์เฮ้ยมีตัวนี้ด้วยไม่เคยเล่นมาก่อน Varus เอาไหมเอาไหมเอาเลยไหมเอาเลยดีกว่าครับผมผมเห็นมันเท่ดีนะครับผมวันนี้เราเล่น Varus ละกันนะฮะ อ่านชื่อผิดก็ขออภัยด้วยนะครับผมโอเค อ๋อไอคนนี้นี่เองผมเคยเจอมันอยู่ฮะตอนนี้ทีมเรานี่ก็จะมีทางด้านของ Miss Fortune Yasuo Varus Nasus และก็ Lee Sin นะฮะน่าจะเป็นทีมชุดนี้นะครับในการที่จะแข่งขันในแมตช์นี้นะ โอเคครับฝั่งเราบอกไปแล้วนะครับส่วนตัวละครอีกฝั่งหนึ่งนะครับเป็นทางด้านของ Blitzcrank Java Shyvana อูจานามิทรีและก็ Lux นะฮะโอ้ชื่อนี่ว่าอ่านภาษาสันสกฤตหรืออะไรอยู่เลยนะครับผม
Welcome to Wild Rift.
โอเคไปไหนดีไปไหนดีดูโอแล้วกันครับอยู่กับลีซินหน่อยเป็นไง อุ้ยมันมันมันนี่ได้เว้ย มันชาร์จได้มันชาร์จได้มันชาร์จได้แจมอยู่แจมอยู่
They will no regret. I do what I must.
แต่ว่าตอนนี้อาจจะ cooldown ช้านิดนึงครับ อืมโอ้ยแรงแรงโอ้ยชอบเลยแหละตัวเนี้ย ชอบยิงไกลนี่ได้นี่ชอบใหญ่เลยแหละ
There is no salvation.
เอาหน่อยฮะเอาหน่อยฮะ ไม่รู้ว่าใครจะตายก่อนครับ โอเคไปก่อนไปก่อน
To their
ไม่งั้นตาย โอเคโอ้ตายแน่เลยวะกลับไปกลับไป อุ้ย มันยิงทะลุนะครับสำหรับตัวเรานะ
They will no regret. I do what I must.
เฮ้ยนี่ใช้ยังไงวะฝนดาวตกโอเค กลับมากลับมากลับมา อุ้ยไม่โดนสักตัว เฮ้ยลืมอีกแล้วจะซื้อของที่นี่ตลอดเลย ฝนดาวตกฝนดาวตก
There is no salvation.
ฝนดาวตกอือหือไม่โดนใครเลยครับ เล็ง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 แป๊บนึงแป๊บนึง อืมโดนอยู่นั่นนะ
Purpose is clear.
โอ้ที่ โอเคหลบได้หลบได้สวยสวย
Attack this champion. First blood.
โอ้โหมันตายว่ะ
Ally slain.
โอ เคสวย
You have slain an enemy. Enemy slain.
แลกกันแลกกัน
My work is not done.
ว่าเราอาจจะต้อง เราอาจจะต้องกลับบ้าน รอเพื่อนกลับมาก่อน เฮ้ยไม่ต้องกลับละ มานาเยอะอยู่
Danger. On my way.
I'm on borrowed time.
อืม มันไม่มี skill ยิงอะ โอเค ไม่โดน ไม่โดน
Arrows always find their marks.
อุ้ย ไม่โดน ต้องยิงแม่นกว่านี้ ต้องยิงแม่นกว่านี้ อืม เฮ้ย ได้อยู่ ได้อยู่ โอเค สวยครับ
Salvation.
เป็นงานว่ะ เป็นงานว่ะ อืม ไม่ได้ ไม่ได้ ขอถอยถอย ขอถอยหน่อย ไม่โดน
Beware the man with nothing to lose.
เป็นงานอยู่ เลนล่างเป็นงานอยู่วันนี้เฟี้ยวๆไปเลย ต้องดูว่ายังไงนะ มันมาละ โอเค โอเค
There is no salvation.
มานาก็ใช้ไม่ค่อยเปลืองเท่าไหร่นะครับ
Enemy slain.
สำหรับตัวของเรา โอเค สวย อือหือ ลูก ลูกนี้ไม่น่ายิง
Enemy slain. The dragon has spawned.
ยาสุโอะ ห้าต่อหนึ่งอะ ได้อยู่ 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 รอบนี้
No forgiveness.
เดี๋ยวค่อยสอยไปเรื่อยครับ
Deliver them to their end.
อืม สวย เดี๋ยวให้มันจับกลุ่มกันก่อน อืม สอยสอย ผมว่าเราต้องกลับบ้านสักหนึ่งรอบสักหน่อย นี่ไงเรา ไม่รู้ว่าตัวเหรอว่ามีใครอยู่ตรงนี้
Find
เอ้ย กลับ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  นี่ไงล่ะ มาสิจ๊ะ มาสิจ๊ะ มาสิจ๊ะ
Your team has slain the dragon.
มาสิจ๊ะ
Deliver them to their
เอาหนึ่งเอาหนึ่งมันเอาแน่ มันเอาแน่ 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 โอ้
You have been slain.
ไม่น่าเลยว่ะ
Enemy slain.
อ่าตายครับ
Enemy slain.
ไม่กลับสักทีก็เลย ตายเลย
Enemy double kill.
โอ้ย แทงลูกนี้
Ally slain.
ตาย ไม่ตายฮะ แต่ไม่เป็นไร ยิงแรงขนาดนี้ใครก็ได้นะฮะ
Danger turret destroyed. The Rift Herald has spawned.
ยิงแรงขนาดนี้ใครก็ได้บอกเลย ของ้างหน่อยเถอะไปไหนแล้ววะ
Middle turret is under attack.
อือโดนโดน เก็บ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  ซื้อแบบไร้สาเหตุนะ ยิงยิงยิง อือหือไม่ได้วะ เสียมานาด้วย
Beware a man with nothing to lose.
ไม่เป็นไร โหผมยิงอย่างแรงอะท่านผู้ชม มาหน่อย โอเคสวย มาดันกันรัวๆแหมเล่นเข้าขากันเหลือเกินสองคนนี้ โอ้จีมา มาดิ นี่ไม่ได้วะ แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง ขอสาวยาวๆได้ไหมจ๊ะ ขอสาวยาวๆหน่อย
Rampage.
นี่ไม่ได้วะ เดี๋ยวรีซินรีซินรีซิน
Beware a man with nothing
โอ้ยไปไหนแล้ววะง้างรอเลย อือ
An enemy.
<laughs> ลาสนี่ให้บอกเรื่องลาสนี่ให้บอกเลย
Enemy turret destroyed.
โอเค โอ้โห สวยสวย สวยๆเลยจ้า เอาก่อนดีกว่าครับ ผมขอไปเรียนล่างแล้วกันนะเพราะว่าเหมือนจะมีปัญหาอยู่ในเรื่องของคีปมันเยอะไปครับเรียนล่าง
Unstoppable.
ยิงอะไรวะเนี่ย
Enemy slain. Enemy turret
ยังไงมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
Borrowed time.
อืมมาดิมาดิไม่กลัวเหมือนกันอะไม่กลัวเหมือนกันอะ
Enemy turret destroyed.
เฮ้ยมันต้องวิ่งออก
Middle turret is under attack.
อุ้ยไม่ได้วะ
There is no
เฮ้ยผมตายเอาดื้อๆเลยเนี่ย ผมว่าแล้วไง
Enemy rampage.
โอ้โห มันหาไม่เจอไง เสียโง่ครับลูกนี้
Bottom turret is under attack. Ally slain.
เอาหลีซินตายครับ
Double kill.
โดนแล้วฮะสิบสี่ต่อเจ็ดครับตอนนี้
Enemy slain.
โอ้โหยังอยู่ยังอยู่
Double kill.
โคตรถึกยังอยู่ครับ ยังอยู่ครับนาซัสครับโอ้โหแล้วแบบ ฆ่ารัวๆอือหือ
To their end.
Triple kill.
Triple kill ไปแล้วครับนาซัส
Rampage.
อ้ายมันมาแล้ว อืม เอาฝนเอาตกไปโอ้ย Jesus ไม่น่าเลยว่ะมาลงรักษาบางโพแต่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 เอือ
Enemy slain.
กาจะบูคนเดียว
Double kill.
ไม่ work ครับ
Killing spree.
เอาเว้ย เพื่อนมาแก้แค้นเว้ย เอาอือตายไหมโอ้โหไอตัวนี้มันถึกอย่างอย่างโหด
Triple kill.
อุลีซินเล่นอย่างดีเลยวะ
Rampage. Ally slain.
เล่นดีหมดยกเว้นผมนะ ยาซึโอนี่คือมาโหดแทละไปไปคอย support ครับ อ่าถ้ามันเวลาหนีอะมันหนีมันหนีเก่งกว่าผมไง ขออย่างเดียวอย่าโดนไอตัวนั้นดูด มันเจ็บปวดรวดร้าว เฮ้ย โหระยะสูแม่งยังโหดเลย ต้องรอเพื่อนครับ ไม่งั้นไม่ไหวจริง
They will know regret.
โอ้โห มาง้างมาแล้ว
I do what I
มันไปอยู่ทางขวาหมดแล้วอะ
My purpose is clear.
Dominating.
อุ้ยขอสักตัวหน่อยได้ไหมจ๊ะ
Slain.
ไม่ได้สักตัวเลยอะ
Double kill. Godlike.
โอ้โหเน้น assist เน้น assist ของง้างๆหน่อยจ้ะ
Kill. Legendary.
ของง้างๆหน่อยจ้ะโอ้โหมันไม่ได้อยู่ดีอะ
Ally slain. Shut down.
ไป ไป
You have slain an enemy.
อือ
Ace.
นี่เกือบไม่ได้ยิงแล้ว มานาหมดมานาหมดมานาหมดอุ้ยชนะแล้วฮะ โอ้แมตช์นี้ทุกคนเล่นดีกันมากอะ ถึงแม้ผมจะเล่นไม่ดี <laughs> แต่ทีมก็ยังชนะนะ แมตช์นี้ครับผม เอ็ม วี พี เป็นของคุณหลี่ซินนะโอ้โหไม่ให้ก็คงจะไม่ได้นะงานนี้มาดูสถิติกันนะผมหลี่ซินนะผมฆ่าไปสิบสาม assist หกแล้วก็ตายไปสองนะส่วนผลงานเรา assist ไปแปดฆ่าไปสามแล้วก็ตายไปสามนะฮะฝั่งนั้น เอส วี พี ครับเป็นของพี่คนนี้ไม่รู้เหมือนกันว่าชื่ออะไรจำไม่ได้แล้วผมด้วยผลงานฆ่าไปแปด assist หนึ่งและตายไปสี่นะเอาเป็นว่าคลิปนี้เราก็ได้รับชัยชนะนั่นเองครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้นะถ้าใครชอบยังไงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ติดตามคลิปใหม่ๆจากทางช่องของเรานะครับสำหรับวันนี้แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อๆไปครับผม See you again ฮะ